สวัสดีค่ะ เชิญทดลอง Oppo Reno 8 T 5G นะคะ กล้อง 108 ล้านนะคะ จอสวยลื่นไหลชาร์จไวใช้นานนะคะ จุดขายแรกนะคะ อยู่ที่อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะคะ หน้าจอดีไซน์โค้ง 3D เลยนะคะ หน้าจอแสดงผลถึง 1,000 ล้านสีนะคะ มีพื้นที่การใช้งาน 93% เลยค่ะ และยังมีความละเอียดเป็น Full HD Plus อีกนะคะ หน้าจอกว้าง 6.7 นิ้วเลยนะคะ คุณลูกค้าลองถือดูนะคะ ลองจับดูนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการออกแบบนะคะ แบบ micro curve นะคะ ทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ก็คือเป็นฝาหลังก็เป็น 3D นะคะทำให้ลูกค้าจับถนัดมือมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ มีตัวบางมากเลยนะคะ เป็น 3D ทรงโค้งนะคะ ขอบโค้งหมดเลย ทั้งหน้าและหลัง แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมดกล้อง Portrait 108 ล้านนะคะ ก็จะทำให้ภาพของคุณลูกค้าคมชัดมากขึ้นเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะทำให้ถ่ายรูปออกมาทำให้รูปของคุณลูกค้าไม่แตกไม่เบลอนะคะ เวลาเราซูมขยายดูอะค่ะ แล้วก็วิธีการเข้าใช้งานนะคะ เข้าไปที่ตัวกล้องนะคะ แล้วก็ไปที่เพิ่มไปที่จุด3จุดนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ 108 ล้านได้เลยค่ะ เข้าใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็น micro lens นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับกล้องจุลทรรศน์อยู่ในมือถือของคุณลูกค้าเลยค่ะ สามารถเอาไปสำรวจโลกกว้างได้ใหม่เลยนะคะ ก็คืออย่างเช่น เวลาลูกค้าไปดูสวนดอกไม้ อยากถ่ายเกสรดอกไม้ สามารถซูมได้ 20 เท่าหรือ 40 เท่าเลยนะคะ โดยวิธีการเข้าใช้งานนะคะ ไปที่ตัวกล้องนะคะ แล้วก็กดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เลือกไปที่กล้องจุลทรรศน์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโหมด Bokeh Flare Portrait นะคะ เป็นการทำให้ฉากหลังนะคะ ละลายเหมือนฟองสบู่เลย เวลาเจอแสงตะลอดมาจากใบไม้ตอนกลางวันนะคะ หรือว่าตอนกลางคืนก็จะทำให้ดวงไฟละลายเป็นฟองสบู่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วิธีการเข้าใช้งานนะคะ เข้าไปที่ตัวกล้องนะคะ แล้วก็ไปที่ไม้กายสิทธิ์ค่ะ เลือกภาพถ่ายบุคคลนะคะ แค่นี้ใช้งานง่ายเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นโหมดถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ เป็น AI Portrait Retouching นะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับใบหน้าได้ถึง 8 ระดับ 8 รูปแบบนะคะ แล้วก็ถึง 100 ระดับเลยค่ะ และยังสามารถปรับรูรับแสงได้อีก 22 ระดับนะคะ วิธีการเข้าใช้งานก็คือ เข้าไปที่กล้องนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ ปรับเป็นกล้องหน้านะคะ แล้วก็ ไปที่ไม้กายสิทธิ์ค่ะ เลือก Retouch นะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้ตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็น Selfie HDR นะคะ ก็คือเป็นการถ่ายภาพย้อนแสงนะคะ ให้ สวยให้มีความชัดหน้าแล้วก็ชัดหลังนะคะ หมายถึงว่าตัวเราก็ชัดวิวก็ชัด อันนี้นะคะวิธีการเข้าใช้งานนะคะ ง่ายๆเลย เข้าไปที่ตัวกล้องนะคะ แล้วก็กลับเป็นกล้องหน้านะคะ เพราะว่า Selfie HDR ก็คือ แล้วก็คุณลูกค้าไปเลือกได้เลยค่ะ มันจะมีคำว่า HDR Auto นะคะ กดเข้าไปใช้งานได้เลย ต่อไปค่ะ ยังมาพร้อมกับการชาร์จไว 67 วัตต์ SuperVOOC นะคะ ชาร์จ 5 นาทีนะคะ โทรได้ถึง 5 ชั่วโมงเลย แล้วก็ สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 100%ใช้เวลาเพียง 44 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ค่ะ 4,800 มิลลิแอมป์เลยค่ะ ทำให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แบตไม่หมดระหว่างวันนะคะ และยังมี เป็นการ รักษาสุขภาพแบตอีกนะคะ โดยการมีโหมด Battery Health Aging นะคะ ทำให้ถนอมอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ของคุณลูกค้านะคะ ใช้งานได้มากกว่า 1,600 รอบนะคะ แล้วก็ ต่อไปเป็นลำโพงคู่สเตอริโอเลยค่ะ ทั้งบนและล่างนะคะ คุณลูกค้าได้ยินไหมคะ ลองเอาไว้ใต้คางนะคะ ลองปิดลำโพงด้านบน หรือด้านล่างนะคะ ก็ยังได้ยินเสียงชัดอยู่นะคะ เสียงดังฟังชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมด Ultra Volume Mode นะคะ ก็คือเสียงดัง เพิ่มขึ้นถึง 100 ถึง 200% เลยนะคะ โดยลูกค้ากดเร่งเสียงตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นสีแดงๆ ก็คือเร่งเสียงแล้วถึง 200%นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ CPU ตัวท็อปเลยนะคะ ก็คือ เป็น Qualcomm Snapdragon 695 นะคะ 5G นะคะ สถาปัตยกรรมเพียง 6 นาโนเมตรเท่านั้นนะคะ ทำให้ลูกค้าเล่นเกมได้ลื่นไหลนะคะ ใช้งานไม่กระตุกนะคะ ระบายความร้อนได้เร็วด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ RAM Expansion อีก 8 GB นะคะ ปรับได้สูงสุดถึง 16 GB เลยนะคะ และยังปรับได้ 3 ระดับนะคะ 4 จิก 5 จิก แล้วก็4 จิก 6 จิก แล้วก็ 8 GB เลยนะคะ ทำให้เวลาลูกค้าสลับแอปใช้งานทำให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการรองรับ การใช้งานที่ลื่นไหล 48 เดือนนะคะ รับรองการใช้งานนะคะ คือทาง Oppo นะคะได้ ผ่านการทดสอบของจากห้องปฏิบัติการของ Oppo 48 เดือนเลยนะคะ เครื่องไม่ค้างลื่นไหลใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ คือเราทดลองมาแล้วทั้งหมด 48 เดือนเครื่องก็ไม่ช้านะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะยังมาพร้อมกับ Dynamic Computing Engine นะคะ ก็คือ เป็นการ อันนี้นะคะจะทำให้ ช่วยในเป็นการเป็นของ Oppo นะคะที่พัฒนามากยิ่งขึ้น โดยการอันนี้นะคะจะช่วยลบไฟล์ขยะนะคะที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็ยังสามารถ โหลดแอปต่างๆได้เร็วขึ้นถึง 30% เลยนะคะ มาพร้อมกัน 2 สีนะคะ เป็นสี Sunlight Gold แล้วก็ Midnight Black นะคะ